ใครว่าอาหารใต้รสชาติดั้งเดิมหาทานยาก วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับตานีลิเชียส แบรนด์พรีเมียมระดับโอท็อป 5 ดาว ที่เปลี่ยนอัตลักษณ์พื้นบ้านของอ่าวปัตตานี ให้กลายเป็นนวัตกรรมความอร่อยที่ส่งตรงถึงบ้านคุณค่ะ ที่เด็ดคือเขาใช้ปลาโอสดๆจากอ่าวปัตตานี ผสมเครื่องแกงสูตรลับที่ผ่านการทดลองอย่างเข้มข้น มั่นใจได้ 100% ด้วยมาตรฐานฮาลาลและอย.ทุกกล่องผ่านกระบวนการสเตอริไลซ์ที่ทำให้เก็บความอร่อยได้นานถึง 1 ปี โดยไม่ต้องแช่เย็นเลยค่ะ น้ำยากะทิปลาโอ นี่คือความละมุน กะทิสดแตกมันกำลังดี ผสมเนื้อปลาโอป่นจนเข้มข้น ราดขนมจีนคือฟินสุดๆ แกงไตปลาขลุกขลิก เมนูขายดีอันดับหนึ่ง น้ำแกงข้นคลัก เนื้อปลาโอมาเป็นชิ้นๆ รสชาติเผ็ดร้อนสะใจ หอมกลิ่นเครื่องเทศแตะจมูก แกงไตปลาแห้ง สายคลุกข้าวต้องจัด เนื้อปลาโอเน้นๆ รสชาติจัดจ้านเข้มข้นถึงแก่น อร่อยสะอาดได้มาตรฐานระดับประเทศ จะซื้อทานเองหรือเป็นของฝากก็พรีเมียมสุดๆ หาซื้อได้ที่ร้านของฝากหรือสั่งออนไลน์ได้เลย ตานีลิเชียส ความอร่อยจากพื้นบ้าน สู่นวัตกรรมระดับ 5 ดาวที่ต้องลอง